มีแนวคิดเด้น้องข่อยแต่เก่านี่มานี่ยิ้มหัวแล้ว อ่าเรื่องเด้นี่
มื้อนี้เป็นเหงาๆเนาะ
เป็นง่อยๆเนาะอ่าเป็นคืองัวเลยมือนี่
เออ
เป็นน้ำกินข้าวกับไข่นี่บ่จัก
กินข้าวบ่แซ่บบ่
เออลีคืองัว โอ้ยเหตุผลแล้วเราน้องมะนาวกินข้าวกับไข่จนหน้างอย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับตู้สิทธิ์ปัดสุขอีกแล้วพี่น้องไอ้เนาะ โดยพี่น้องสบายดีเบิดสุขสู่คนยามเช้าพี่น้องเนาะ พบพ่อกันพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเฮาและก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศ เนาะพี่น้องเนาะ เช้ามื้อนี้ตู้สิทธิ์ก็ได้มาตามนัดหมายเนาะมาหาน้องมะนาวเพราะว่านัดกันเด้พี่น้องว่าสิมาเฮ็ด อ่า เบอร์โทรศัพท์ให้เพิ่นนะเด้พี่น้องเนาะตั้ง ให้โทรศัพท์เพิ่นลินอินเทอร์เน็ตได้อะนะตั้งเบอร์ตั้ง ซิมแมงอะไรอย่างอะไร สิลองเบิ่งเนาะเมื่อคืนนี่ก็ นอนศึกษาเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะวิธีการเฮ็ดเนาะแล้วก็โทรถามมาทางศูนย์เพิ่นเพิ่นก็แนะนำเนาะเฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้เอาไว้มีอ่าปึ้มสำมะโนครัวถ้าว่าน้องมะนาวมีบัตรประชาชนนี่แฮงง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะแฮงง่าย ค่าเดียวเลยเนาะถ่ายบัตรประชาชนเลยกับ มันสิสแกนเองมันเลยเนาะอ่าแอปนะมันสแกนมันเอาเข้าเก็บกำข้อมูลเข้าอ่าแอปแป๊บแป๊บเดียวเลยจวดเลยเนาะแต่ว่านี่อ่าน้องมะนาวเพิ่นนี่ บ่มีบัตรประจำตัว สำมะโนครัวกะ อ่า บ่มีฮอดรูป ทุกคนเลยเนาะ มันสิมันสิยากมันตัวนี้เด้อ อ่าจักสิได้หรือบ่เนาะแต่ดูสิสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งสุดความสามารถนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดหยังคือกันเนาะดูสิ เฮ็ดให้สุดความสามารถแล้วจังอ่าได้บ่ได้ก็จังว่ากันเนาะสิลองเฮ็ดเบิ่งศึกษาอยู่เมื่อคืนนี่เนาะอันนี้บัตรเมนบัตรเติมเงินนี่พี่น้องใบละหมื่นกีบ อ่า อันนี้เบอร์โทรน้องมะนาวเนาะตัวชิดเลือกเลือกให้น้องเพิ่นเนาะอ่ามีอ่า อะไรอันนี้พี่น้อง เบอร์อ่าชื่ออะไรละเบอร์นี่ แถวนี้แหละ นี่เลยนี่นี่นี่ น้องเนาะเก้าเก้าสี่เก้า สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เนาะ โอเคพี่น้องปะ พร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวตุชิต สิพาพี่พี่น้องขึ้นไปหาน้องมะนาวเนาะเมื่อนี้ตุชิตก็มากับทีมงานเก่ามี อ่าตู้คำปั่นสุกแล้วก็
โดยสบายดีเอฟ ซี เนาะแล้วก็
ตู้เด่น สบายดีตู้คำเพราะตู้เด่นเพิ่นอยู่แจพุ่นเนาะแต่ว่าน้องตุบี้เป็นเพิ่นยัง
จุ โดย ดูแลแม่อยู่
ดูแลแม่เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องตุบี้นำเนาะ
โดย
อ่าแม่เพิ่นก็ป่วย
ผ่าตัด
ไปผ่าตัดอ่าเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นว่าไปเยี่ยมอยู่เนาะไปเยี่ยมแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ห้องหมอยัน
เพิ่นเพิ่นห้าวเนาะเพิ่นบ่ให้อ่า
เพิ่นห่วงห้ามมันอ่าเป็น
เขตเพิ่นห่วงห้าม
แมนโรงโรงพยาบาล
พู้นแหละถ้าเพิ่นมาพักฟื้นอยู่เรือนพู้นแหละเนาะ
แมน
อ่าจั่ง
อ่าไปเยี่ยมอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ถ่าย
แม่น
อ่าว่า ขอให้เพิ่นหายดีไวๆเนาะ
โดย
นี่แหละคนเฮา อ่าปราศจากบ่ได้ที่สุดแหละนี่
แม่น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 
อ่ากายสังขารเนาะ
ถูกต้อง
อ่าเพราะว่า ในโลกเฮานี่มัน อ่าทุกทุกอย่างมันก็สิล่วงโรยไปเบิดบ่มีหยังคงที่
แม่นกลับสู่ดินคือเก่า
เนาะมี มีแต่บุญกับบาปเนาะที่ที่โตเข้าไปพี่น้องไอ้เนาะอ่าสิน้อยสิหลายเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไป
แม่น โดย ไป
ฝากเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
มาอย่างเด้บัดนี้เก๊กๆอยู่บัดนี้พี่น้อง เอ้าบัดนี้เนาะเอ้า เอ้าเอ้าพี่น้องเอ้ย เอ้าปิ๊กๆอยู่บาดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แกโดดติดบ่ด้วยอะไร <laughs> ปากขึ้นไปเลยได้ตัวเอ้ย
ตู้เด้อ และตรงคือนะ
เอาสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
อ่าหิวขึ้นได้บ่
โดยบ่หิวสาระเฮ็ดเวียกได้
เอาเกิดบ่
โอ้ย
น้องมะนาว คนสวยแห่งเมืองมันโคก เฮ็ดหยังอยู่เนาะ กินข้าวแล้วบ่ละเอ้ย <laughs> เบื่ออีกห้องเพลงให้ฟัง สิได้แต่งเพลงให้น้องมะนาวใช่บ่เนาะสาวมะนาวคนสวยแห่งเมืองวัดโคกเนาะ
สาวบ้านโคกบ่
แม่น อ่า อย่าป้าเพื่อนบ่เป็นหยังดอกอ่ะสบายดีเด้อสบายดีสบายดี สบายดีได้สบายได้สบายดี
เช็คแฮน
ลืมลืม กินข้าวยังอันนี้ไข่ ดมดูตุ ดมเบิ้ง
ตรงนี้น่ะ
ล้างมือหรือบ่ ยังครับ
ล้างแล้ว
นั่งแล้วห้องน้ำพี่เนาะ
ป้าป้าก่อนไข่นะจะจับจะได้ไม่สิเหม็นไข่ เออ
ใกล้ๆนี่
เอาลมกาแฟนะ คือว่าเอาบวบอยู่ลมกำลังแอมอ่ะเพิ่นอยู่ใช้บัตรนี่
เอ
เอออยู่ใกล้ๆกันก็โทรหากันอันนี้
อ เพิ่นยาอยู่ใช่น่ะ เดี๋ยวอัตตปือบ่
อยู่ใช้อ่ะนะ
อัตตปือ
ย่าอยู่ใช้อ่ะนะ
ยามาหน่อยแล้ว
เอ
มาหน่อยนี่
อ
อืม
เออ
อืม
คุณมาหน่อยบ่ใช่
อืม
เออ
เออเดี๋ยวจะไปนั่งร่มอยู่พุ่นก็ได้เดี๋ยวเสียงมันสิเข้า
มื้อนี้สี่ค่ำแล้ว
ที่ข้ามบ่มื้อนี้
อืม
อืม
เออ
มีคนโทรมาแล้วพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าเฮาบ่ฮับเนาะ ว่าลมกับน้องมะนาวคือคิวยุ่งแท้มื้อนี่ คือคิวอยากเข้าหากันมีครบคิดได้นี่ <laughs> เออ ได้ข่าวสิได้ได้น้ำอยู่หน้าบ่
อืมเพิ่นว่าสิเจาะน้ำให้อยู่นะ
เออดีแล้วแล้วอ่าได้น้ำอยู่หน้าดีใจน้ำเด้อ หาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่หน้าพุ่นแหล้วเนาะตุ
แม่น
อืม
อ่าคอยเฮ็ดไปอะไรเฮ้ย คอยเฮ็ดคอยสร้างเนาะ อ่า
เสียมีโดดมันบ่ได้
บ่ได้เกาอดเกาเยื่อนหากสิได้ดอกทอนคำพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นบ่
อืม
แม่น
อ่าโทรศัพท์ลิ้นได้เลย
ได้อยู่
ฮั่นคือลิ้นได้แล้วซะ
อ่าบ่มีซิม
เปิดไฟฟ้า
เอาลิ้นอะไรอะนะ
เชื่อมเอา
เชื่อมอยู่ไส
เปิด
เออเชื่อมจิตหากันบ่
อืม
เออ
เชื่อมได้เนาะ
อ่า
เชื่อมได้
ใครเฮ็ด
เปิด
เฮ็ดเอง
ข้อยก็สิลองเฮ็ดให้เจ้าลองเบิ่งแต่ว่ารูปเจ้าตีในสำมะโนครัวบ่มีเจ้ามันสิได้หรือบ่นี่
ต้องใช้นั่นนั่นเด้
นี่ก็ชื่อมาเรียบร้อยเนาะแต่ว่าถ่ายแล้วจังสิเฮ็ดให้เพราะว่ามันต้องใส่เครื่องนี้
ใช้โทรศัพท์โทรใช้โทรศัพท์เฮ็ดเด้
มันต้องใช้โทรศัพท์เฮ็ด
แม่น
อืม
อืมบัดนี้นี่คันเฮ็ดได้สิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้เป็นประโยชน์โทรศัพท์
ก็เบิ่งแหละฟังเพลงฟังหยังอีกแล้ว
เอ่อบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์บ่
บ่
ยันว่าอยากตั้งเฮ็ดยูทูบเบอร์ถ่ายอ่าจะมักไปหันไปนี่ไปให้ไปหน้าเจ้าก็ถ่ายแล้วก็เอาลง YouTube ได้เงินย้อน
บ่ตาย
อ่า
เฮ็ดบ่เป็นดอกเนาะ
อืม
อ่า
เนาะอ่าเมื่อวานนี่ก็ได้ทานบ่
ไปทานวาน
ได้ทานได้จักสอบ
บัดเมื่ออันพอยน้าถามว่าเพิ่นเอาหยังมาให้เพิ่นเอาหยังเขาหาลืมได้
เออ
<laughs> ลืมไว้อีกแล้ว
ลืมไว้เนาะ
ลืมไว้เนาะแบบว่ามีหลายเรื่องนะคิดในสมองมันก็ลืมเป็นบางเทื่อ
เออ
แม่น
คือมือค่อยไปเอาเตียงให้ชาวบัวเด้
ลืมตู้
ลืมตู้เด่นอยู่ห้านเนาะมือน่ะเนาะอ่าเพราะว่า
ข้อยต้องท่าว่าซั่นโอ้ยว่ะ
เพราะว่าอันพากันลืมคิดข่อยกายคำเจ้ามีเรื่องคิดโดดพากันล้มกันอยู่รถรถ
อืม
ตัวเด่นดังถ่าอยู่ห้านสาวกึมรถกายเลยจนฮอดบ้านนาซายจังหูเมื่อบาทนี่
อืม
อืม
เออเนาะ
โดย
อ่าบ่ว่ากันบ่ได้ก็ลืม
มีกันเนาะหลายเรื่อง
หลายเรื่องมันลืม
อ่าเอาเรื่องนี้ต่อบาดนี้เป็นอะไรงัวเจ้าน่ะ
เมื่อวานนั้นมันบ่กินน้ำแล้วก็บ่กินหญ้าบ่กินหยัง
ยังบ่ได้ไข้บ่มื้อนี้บ่ได้โทรถามเพิ่นบ่ฮะ
อืม
อืม
มันเป็นยามมันเด้องัวงัวตายหลายเด้
อืม อืม
ข้อยเห็นเอาลงเพจนี่งัวนอนกองกันพูนอยู่
อืม
งัวน่ะอยู่ไสก็เป็น
เห็น
บางโตนี่นอนอยู่ซื่อกันนอนอยู่ซื่อกับซักแล้วก็น้ำลายปูมออกแล้วก็เรียบร้อย
อืม
เป็นหยังเนาะตุเนาะ
เอาน้ำก็บ่ทันนี่แหละ
มันนั่นเนาะมันโชว์เนาะมันถึงหาเนาะ
ทำ มันช่วงมันแบบไก่นี่
อืม
แต่ว่าเฮ็ดทำเฮ็ดได้ก็บ่เพิ่งกินก็ได้ชิ้นงัวนี่แถวตลาดนี่
อืม
เฮาก็ระวังเอามาแล้วเฮ้ยเฮายันหมู่จะขายไม่ค่าแม่นอยู่ดอกหมู่ว่าว่ามันสดมันสดนะเนาะได้รถงัวโซ่งัวอย่างรถโอ้ย คันงัวโซ่นั่นงัวโซ่น่ะคันเฮากินซีนกินหยังมันน่ะมันเป็นพยาธิ
อืม
เออโอ้ยอยากรอดแล้วบัด
เห็นน้องมะนาวหาวก็หาวนำได้นี่น่ะ
อืม
เจ้าจะพาไอ้หาวไหม
เออ
ไปจะอยู่บ่มือนี่
ว่าสิออกไปหน้าว่ะ
เอาไปนาตัวใดนานาบาบ่หรือนาตัวเอง
หน้าตัวเองใกล้ๆนะ
ออกไปยังมีอันนั้นบ่มีเป้าหมายบ่มือนี่
ออกไปนอนแล้วเย็นออกไปหาเขียดมาแกงกิน
ออกไป เออเออว่าไปหาเขียดที่ใครอยู่ได้ว่าออกไปนอนอยู่ไหวแต่ข้างเป็นมันเย็นบ่
เย็นได้อยู่หน้านะ
เออ
ลมพัดจ่วยจ่วย
ตัวนอนอยู่ไสอ่ะนะ
นอนอยู่เถียงนา
เป็นมันมันก็สะอาดสะอ้างอยู่บ่
มันสิเป็นหยังมันหากมันหาบ่มีอันมุงกันทางกระเทิบมันน่ะ
เอาหลังคาบ่มี
มันบ่มีอันแนวมุง
แนวขังแนวมุงบ่มีมีแต่โครง
เอาโค้งมันบ่แดดบ่จ้ะ
เอาไว้ยามแดดก็แดด
ยามบ่ายนี่คือแดดส่องเลยแม่นบ่
อืม
อืม
ในช่อง
เออ
เอายามยามบ่แดดมันมันบ่มันยามนี่มันก็แดดแล้วคันบ่มีหลังคา
อืม
แดดแล้ว
อันสินอนอยู่ไสจ้ะ
ก็นอนอยู่เถียงหั้นแหล้วมันแดดแล้วก็ย้าย
อืมเดี๋ยวง่ายลงไปโฮม
อืม มันมีกกไม้บ่
อืม อืม
อืม
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เห็นแหละเนาะทางไปหน้าคอยคือกันนะ
เออแค่ทางบ่
เราเห็นอยู่เลยเนาะเราเที่ยว
ทางผ่าน
อืม
อยู่เลย
ทางผ่านทุกค่ำเท่านั้นเนาะ
ทางผ่านเบิดบ้าน
แม่น
ไม่ว่าจะค่อยยามหน้ายามยามหน้าเนี่ยเขาต้องไปทางเส้นเก่าเส้นเดิมเพราะว่าเขาเคยถ่ายลงคลิปอยู่
โอ้เห็นบ่
แม่นทาง
อืมเออทางอัน
เป็นเหาะเออ
เป็นห้วยนะบ่อันฝนตกน้ำไหลรุดนะบ่
แม่น แม่น
เออป่าต้องป่าต้องสีลายแท้เฮ้ยนะบ่
ทางเกียน
ปลาปลาขวด
โอ้ปลาขึ้นมาเนาะ
ปลาขวดปลาขวด
อื
ปลาขึ้นมา
ม
อืม
เวลาฝนตกน้ำไหลน้ำน้ำขึ้นมาเทิงพี่เนาะ
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยต้องสีลายแท้คัน
มันบืนขึ้นเด้
คันว่ายามแบบยามกกเข่าอันนั้นน่ะปลาคอน้อยต้องสีลายแท้บ่
อ่า แต่ยามฝนตกนี่ไปบ่ได้เด้
ห่วยแล้ว
ทางเออเป็นทางน้ำเด้
น้ำเต็มเลยบ่
โอ้ยคือ
อาบได้บ่
บ่ได้เด้เนาะในบ้านน้ำปีไหลลงไปเนาะ
ได้
บ่ได้แต่ว่าคัน
น้ำห่วยอาบได้เนาะ
อืม
ถ้ามันตกแห้งนะมันขึ้นลายบ่
ไหลแล้ว
น้ำนะ
ซ้ำบ่อันแจ้งกระเบาเขาไปอาบตอนนั้น
ขึ้นขึ้นทาง
เออมันก็สิประมาณนั้นแหละแต่มันบ่หลายปานนั้นมันเพียงนี่แหละ
เป็นทางเกวียนเป็นทางห้องแบบเขาไปหาน้องสานะบ่
แม่นทางน้ำใช่แล้วแต่มันทางใหญ่ทางรถไถนี่แหละ
อ่า
ทางใหญ่ทางลึก
อืมเป็นห้วย
อืม
ถ้าฝนตกแห้งนี่ข่อยมาแต่นานี่ มันตกแต่อยู่นาเนาะปกๆแปกๆเพื่อข่อยมาฮอดทางเส้นนี้มันตกแห้งแป๊บเดียว
น้ำเต็ม
สุกรถ
อื
น่ะประเทศบอดเลย
ม
ก็เคยสุกไปใช่
หนึ่งมาก็เปื้อนขี้ตมเนาะ
อืม
อืม
เป็นห้องทาง
เป็นห้องเป็นโศกเป็นเหวอืม
แม่นไปบ่ได้เลยอืม
อืม
นี่บ่ชิมมันน่ะ
ชิมมันได้เนี่ย
อืม
ทีมโทรศัพท์
ชิมโทรศัพท์คันว่าบ่ได้ก็
อืม
แนมว่าบ่ได้ก็ จับมึงดูอ่ะจับมึงดู จับจะบ่ตัวเลขนะ มีเลขอย่างแน่นะเบอร์เจ้านะ
เด้อ นี่
อืม
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบิ้งสิบอกนี่บอลเลขมันนะนี่นี่นี่ นี่นี่ แต่ค่าอันสองศูนย์นี่ จะนอดศูนย์อาอ่านมึงดูเบอร์หยังเบอร์เจ้านะบอก เอฟ ซี ดู
นี่
แมน
สองศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์
เอออันนั้นแล้วค่านั้นแล้ว
อืม
เบอร์เจ้าน่ะ
เบอร์เจ้าแล้วนั่นนะ
อืม
เวลาแบบ มีคนถามว่า ขอเบอร์แน่เลย บ่แม่นว่าเอาเบอร์ตัวนี้ให้เขาได้ เอาเลขมันให้ชื่อได ถือเอาเจ้าได้เชียดให้ถ่ายแล้วเชียดให้อ่า อันนี้บัตรเติมเงินอันนี้เนาะอ่า
อืม
สมมติมีคนขอเบอร์เฮ็ดอะไรขอเบอร์แน่น้องมะนาว
ทวนใหม่
เอาเลขมันให้เด้อ
อืม
เมื่อเราเอาเบอร์ในมือให้เลย เอาเบอร์ในมือให้จักใช่ตัวไรบาทนี่ ขึ้นอย่างนี้น้องข่อยมือมีแนวขึ้นเนี่ย
<laughs>
ขึ้นอย่างบ่มีแนวแนวบอกบ่
บ่บ่ได้คิดหยัง
ฮะ
ได้คิดหยัง
คือจัง
อืม คือว่าเป็นเมื่อยๆ หรือว่าเป็นหากนอนตื่นบ่
หากนอนตื่น
เออมันเป็นอันชงลงเชิงเลง
อืม
แบบซี่มันต้องถอนแบบ
หรือว่าคิดว่าไปนี่สิหาเขียดได้บ่
อ่า
ไปหาอยู่ไสดี
อืม
อ่าใช่ได้
ห้วยใดดี
หวยได้ดีเนาะ
เออ
อืม
หาตามห้วยนะพอได้กินแต่เราก็ห้วย
ห้วยใด
คำเจาะเจาะน้ำได้สะเจ้าสิเจาะอยู่แต่อยู่ใกล้เถียงบ่
ใหญ่แหละ ใกล้เที่ยงหั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงสิออกไปดินน้ำเด้อกลับมาเด้อสิออกไปเบิ่งท่าอยู่นาเด้อ
อืม อืม
อืม
บ่พาเขามาก็อย่า
ลงทะเบียนมีหู
เด้อ
แต่ของเตอบ่มีหูไปบางหันไป แต่นิดน้ำมันนั่นนะ
ประมาณ ค่ำๆพุ่นแหละแดดอ่อน
สำมนุครัวกับสำมนุครัวก็บ่มีหูลูก
แดดอ่อนจังออกไป
เพิ่นยังสิเฮ็ดใหม่อยู่เด้อพ่อเขาว่าสำมะโนครัวนี่จักเดือนใดแหละปีนี้แหละ
อืม
เพิ่นสิลงมาเฮ็ดใหม่เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างแน่
อืม
ชวนแม่ลงไป เฮ็ด ตามบ้านเมืองเพิ่นบอก
อืม
ตามผู้ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดแหละเฮาก็เฮ็ด ให้มีตัวเลขนำเพิ่น เฮ็ดหยังมันจังง่ายไปห้องหมดห้องหมอก็ง่าย
แม่น
มีสำมะโนครัวอะไรมันบ่แพง
เออมีสำมะโนครัวเนาะ อืม
เฮาซื้อหืดซื้อยานั่นห้องหมอเมืองนั่นเด้อฮู้จักบ่เว้า
อืมจักอยู่
<laughs>
มันจะง่ายเวลาเฮาไปเสียเงินเสียคำเพิ่น มีแต่เพิ่นนั่นลดให้ลดให้
โดย
คู่มือนี่น่ะเนาะ
ถ้าถ้ามันเบิดอันเวลาเพิ่นมาเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดเองนี่แพงเดะ
แม่น
ห้องหมอรัฐนั่น
ข้อยไปเฮ็ดเองเบิดสองสามแสน
เพิ่นสิมาอยู่วัดนี่บ่
เออนั่นแหละเคยไปเฮ็ดอยู่บ่
บ่บ่เคย
ตอนเพิ่นมาอยู่วัดแล้วเพิ่นสิให้คนหลั่งลงไปโอ้ย
ประกาศ เพิ่นสิประกาศโลดดอกปาก
อืม
อ่า
เออเอาโทรโข่งเพิ่นป่าวเลย
อืม
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ
แต่ปีประตูโชว์แม่ก็ลงเลย
อ่า ลงหาแค่นี้
อืม
อยู่เผาประตูเขาป้าเฮ็ดแต่แช่วบ่ได้ลงเฮ็ดน้ำหมู่
อืม
ตู้โชว์ปีน่ะปีนั้นแหละแต่เฮิงเติบเลยมาเฮ็ด
อืม
อ๋อ
สองหาวแล้ว
อืม
อีกหาวหนึงก็สามหาวแล้วบัดนี้
สี่หาวเด้รับ
สามหาวสี่หาวคือข้อยก็ยังอยากรับเลยแต่ว่ามานี่ก็มีภารกิจไปอีกได้นี่ไอ้มาในเช้านี่มาหาเจ้านี่
ไปใช้มื้อนี้
ยังสิไปอีก
ไปใช้
ไปไปว่าสิไปเบิ่งกัน
นี่มือช้ำเนาแล้วบ่มือช้ำเนาจักถือหยัง
เอ อ เพราะว่านอนเต็งมาจัก
บ่ซ้ำแต่มันถือหยังวะ
มื้อนี้นั่นพ่อค่อยเอารถไปส่งเขาทุกคำ
โอ้
ว่าสิไปคนในน้องมียันบ่ได้ไปแต่ว่าไปเจาะเบิ่งเพิ่น
โดย
เนอะ
มื้ออื่นเฮาสิได้เอารถใดไปคน
คนใหม่คนยังซอยเพิ่นน่ะบ่
ไปปลูกตูบ
แต่ว่าเฮาสิไปชอบไปซอยอ่าเบิ่งก่อนเคลียร์พื้นที่กองไว้ซื่อเนาะ
เบิ่งก่อนมื้อนี้ แม่น แม่น
อืม
บ้าซ้ำลงใดมันคนได้ซ้ำใด
อ่า
เพราะว่าเที่ยวละพันนี่โอ้
หนักได้เติบเนาะ
แพงแพงแพง
แม่น
ห้าเที่ยวก็ห้าพันบาท
รถไถได้บ่แกได้บ่
ได้คันรถไทยกะคันรถไทยมี
ให้ข้อยก็ได้ไปเที่ยวละห้าพันเอ้ยเที่ยวละพัน
เที่ยวละพันจะสิลงทุนเอารถไทยจะลงบ่นะ
เนาะตัวเด่นเนาะ
แม่น
ป้าเพื่อจะสิขับฮอดสวรรค์
<laughs>
สามสิบกิโลผู้รถไทย
โอ้ยข้อยก็ออกพี่แล้วออกทางหน้าพี่แล้ว
อืม
อ่า
สอดปุด หยอกหยอกหยอก
เมื่อยเลยนี่เนาะกินแล้วบ่ยา
เนาะ
เออคนใดและอีพอเรา
กินข้าวกินนี่
กินแล้ว
คาเวียกอยู่
เลย
อ่า
รถไถ
หัวก็มีแต่ขี้หัวซะนี่เด้อ
อืม
ใช้อันอย่าซะหัวในโซโล่ข่อยให้เจ้านะ
นาชิโร่
ข่อยยื่นให้เจ้ามือนะ
ไม่ใช่
ใช่
เป็นช่องช่องสี
เนี่ย
ค่อยให้
ขาวนะ
เออ
แล้วค่อยให้แล้ว
ให้เจ้าบ่
เออ
เออค่อยให้แล้ว
เออชาแล้ว
เออให้แล้วบ่
ค่อยมา
ชาแล้ว
อ่า
นำหลังหมู่ค่อยให้แล้วมื้อนั้น
สะ
ข่อยงง
สะเป็นอะไร เย็น
เย็น
เออเบิดเลย
ยังสอง
สะไม่เอามาให้สะปฏิบัติสะ
หลายมื้อเลยเนาะ
มึงได้ขี้หัวเต็มอีกแล้วฮะ
อืม
อืมต้องสร้างออกรถ
มันเป็นโบแม่นว่าอย่าซะหัวตามห้านได้นั่นน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
อย่าซะหัว
ตามนั่นเลย
ตาม
แพทย์
ห้องหมอ
ตามแพทย์
เพิ่นเฮ็ดมาขาพวกอันนี้โดยเฉพาะ
อืม
รังแค
พวกรังแคพวก
อืม
อ่า
เปื้อนในหัวนี่เห็นบ่มันเย็นเวลาเขาสะนะ
อืม
อืม
มันออกเบิดเลยสะนะ
เพิ่นเพิ่นสระมื้อนั้นคือว่าดีขึ้นอยู่บ่มื้อแรกบ่
อืมใช่
อ่าบัดแล้วบ่บ่สระยังเหลือคือเก่า
สะเด้อแมลงนะ
สระแล้วบัดนี้
อืม
ขี้หัวเต็มอยู่ผู้บ่าวค่อยเป็นผู้บ่าวย่างกายบ่รู้ว่าสิล้มรถ
อ๋อสาวนี่นะ
เช้านี่ขี้หัวเต็มอยู่นี่เฮ้ยบ่ได้ดอกอันนี้ว่ะ
เออ
อืม
เออ
<laughs>
เนาะ
แม่น
เออสะได้แมลงสะ
แต่ข่อยบ่ซะสองมื้อยังอยากมียังอยากคัน
อืม
อืม
อืมซะ
อ่าเขาว่าเรื่องชาหัวเด้อนี่เข้าใจบ่เข้าใจไหม
อืม เข้าใจ
อืม อย่างนี้บาดนี้เนาะลิ้นโทรศัพท์เป็นอะไรเด้บาดนี้สิฟังเพลง อ่าตั้งเน็ตเป็นอยู่บ่ นะ
เว้น
เอาเป็น อืม มีแนวคิดเด้น้องข่อยแต่เก่านี่มานี่ยิ้มหัวแล้ว
อืม
ตาเริงเด้นี่ อ่า
มื้อนี้เป็นเหงาๆเนาะ
เป็นง่อยๆเนาะอ่าเป็นคืองัวเลยมือนี่
เออ
เป็นน้ำกินข้าวกับไข่นี่บ่จัก
กินข้าวบ่แซ่บบ่
เออลีคืองัวโอ้ยเหตุผลแล้วเราน้องมะนาวกินข้าวกับไข่จนหน้างอย
<laughs> ไอ้เนี่ยกินบ่เบิดซ้ำน่ะ
กิน เอ่อกินรสเช้าเบิ่งดู
ยังกินอีกอยู่ ยังกินอีกอยู่
แล้วพอจะก้มหลังงอยแล้วโอ้ย
เออเบิ่งอยู่หั่นได้ครึ่งหนึ่งก่อนฮะ
อืม
เอ้ย
ค่อยตั้งหัวข้อเบิ่งเบิ่งค่อยขึ้นหัวข้อก่อน
บ่เบิดมื้อเลยเนาะ
น้องมะนาวกินไข่ จนหน้าเศร้าบ่สิบ่
เป็นหน้างอมือใส่เหรอ
เออ อ่า
แต่ต้องกินกับอันนี้ไหมซอส
อืม
แกะอะไรก็ใส่ซอสกินโอ้ยแซ่บ
น้ำปลาก็ได้เด้เด้
ปลาบ่
ก็ได้เออ
เด้ชิดน้ำปลาใส่
อืม
กินไข่ต้มก็ดีได้ตอนเช้าอ่ะไข่ต้มบำรุงดี
เอ อ ใช้สำมะโนครัวดิ
กับกล้วย
เอาไว้ให้เขาดูฮะ
กับกล้วยเด้อทำมาได้
โทรศัพท์มาพี่โทรศัพท์นะ
มีว่ากล้วยน้ำมัน
บ่มี
นี่เด้ตัดเอาเลย
ตัดไปสั่งกล้วยเพิ่น
กล้วยไผ่หยดหยดมาเฮ้ยแล้ว
โอ้ยฮะ
ตึงเลยได้เหรอ
ตื่นอย่างเนาะ
อ่า
แล้วก็ว่าในนี่สมมติตัดปุ๊บไปขอในเด้อนี่กล้วยเออเอาโลดเพิ่นน่ะ
อืม
บ่มีคนอยู่เฮือนดิ
เออ
อ่าเฮาก็ขอยังเพิ่นบ่อยู่เฮือนเพิ่นมาถามไผเอากล้วยนี่เฮาแล้วคือบ่ขอเฮาขอแล้วบ่มีคนอยู่เฮือนเฮาก็เลยเอาสิดอก
อืม
อืมบ่หยอกเลยจะเพศได้
เก่าเลย
ป๊าบพี่น้องมันสิได้บ่อันนี้
ไปรุ่นใดนี่นี่
เนาะรุ่นเก่าแต่เหิงได้นี่แหละ
นั่นบ่ได้ดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยฮะมีแต่โฮมแม่เพิ่นอันนี้
แม่ผู้เดียว
มีผู้เดียว
มีแต่สีลงทะเบียนนะไม่ได้สิเอาแม่เจ้าได้เป็นเจ้าของเบอร์
เออฉันก็ได้
อืม
ไอ้สั้นแล้ว
อืม
เออนี่
อืม
เรามีทางออกอยู่เขาก็บอกเอาน้องมะนาวนี่เออถือไว้ก่อนอ้าวถือไว้อ่าอ่าได้โทรศัพท์แต่สีดุมันคือเก่าอยู่บ่
ทำไมไม่ให้สับนะ อ้าว ก็ซ้ำเก่านะดูเก่านะ
เออใครอยู่ยันมัน
ดูคือเก่า
พ่อไรได้โอ้ยนอนฟังเพลงอยู่นี่จะพาเอิ้นไลฟ์เปล่าวะอ่า
บ่ได้เบิ่งหลายคืนนี่ก็เบิ่งหน่อยหนึงก็นอน
เออเบิ่งเพิ่นเชื่องกับน้องเตอเนาะประมาณนี้เนาะเขาก็เนาะ
โดย
อืม
อ่ะเดี๋ยวไอ้สีเฮ็ดอันนี้ให้
อืม
เฮ็ดซิมให้บ่
เนาะ แมน
เฮ็ดซิมให้
ไอ้สิจบคลิปอยู่นี่เลยสำหรับคลิปไอ้นี่เนาะ
อ่ะจบนี่บ่
อ่า
อ่ะคอยไปจบข้างล่างค่ะอ่ะสบายดีน้องมะนาว
โอเค
อืมสบาย
อ่ะสบายดีน้อง
สบายดี
ดี
มะนาว
แม่เด้อ
ฝากพี่น้อง
สบายดีทีมงานเฮา
เป็นกำลังใจสบายดีให้น้องมะนาวแน่เอาจบคลิปแล้วขึ้นมาหาข่อยได้
สบายดีตุ๊ เออ
สำหรับน้องมะนาวเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะคือหู้แหละเนาะอ่ายามเพิ่นอยากไปออกกำลังกายเพิ่นก็ไปยามเพิ่นอยากอยู่เฮือนเพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้สิมาเฮ็ดซิมเฮ็ดเบอร์ให้ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องมะนาวก็ติดต่อหาตุสิทธิ์ได้เดี๋ยวสิเป็นสะพานบุญให้น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากอยากช่วยเพิ่นอาหารการกินวัตถุเงินคำสิ่งของด้วยส่งเสื้อเสื้อผ้ามันยังอยากฝากมาแต่ทั้งใดก็ได้เดี๋ยวเอามาให้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากเบิ่งพี่น้องแล้วบอกขามโฆษณาให้แน่ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตุสิทธิ์ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อน้องมะนาวเด้อ
สบายดี